รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
ให้คุณได้หายใจอีกครั้ง ด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
เลยครับ อยากจะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ทางทรบห้านะคะ ช่วงเวลาดีๆประมาณ สิบห้านาฬิกาเช่นเดิมค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็ยังคงนำเสนอข่าวสารที่น่าสนใจนะคะ พร้อมกับเรื่องของเกี่ยวกับความรู้ แล้วก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรมาฝากกับคุณผู้ชมด้วย พร้อมกับสถานที่บรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะ จะเป็นที่ไหนหรือว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดยไครโอคลินิก by ดรนก ศูนย์ชะลอวัยปรับฮอร์โมน ฟื้นฟูสุขภาพเพศครบวงจร
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพรชนกเล้าสุขสุวรรณ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับฮอร์โมนชะลอวัยและการฟื้นฟูสุขภาพเพศ วันนี้อยากจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของการนอนไม่หลับ เป็นปัญหาที่คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยมาปรึกษากันเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นหลับยาก หลับแล้วตื่นกลางดึก หลับต่อไม่ได้ รวมถึงการตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วไม่สดชื่น ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นได้เยอะมากๆเลย ซึ่งเราสามารถที่จะแก้ไขจากสาเหตุได้ การที่เราไปใช้ยานอนหลับเพื่อทำให้หลับมันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ และการใช้ยานอนหลับเป็นการไปกดการสร้างฮอร์โมนต่างๆในร่างกายของเราด้วย เพราะฉะนั้นหมอแนะนำว่าให้เราหาสาเหตุดีกว่านะคะ ว่าทำไมเราถึงนอนไม่หลับแล้วแก้ที่สาเหตุ สาเหตุหลักๆที่เราเจอได้เนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่ อย่างด้วยกัน อันดับแรกก็คือระดับของฮอร์โมนเพศที่น้อยลง อันที่สองเนี่ยเกิดจากฮอร์โมนความเครียดที่มากเกินไป สาม เกิดจากการอักเสบเรื้อรัง อันที่สี่คือปริมาณจุลินทรีย์ดีในลำไส้น้อยเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาพูดถึง สี่ ประเด็นนี้นะคะ แล้วแก้ให้ตรงสาเหตุ เชื่อว่าทุกคนจะสามารถนอนหลับได้ดีมากยิ่งขึ้น ประการแรกเลยก็คือระดับของฮอร์โมนเพศ ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงเนี่ยถ้ามีระดับฮอร์โมนเพศที่ลดลง ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องการนอนนะคะ สังเกตง่ายๆเลยก็คือผู้หญิงที่เป็นภาวะวัยทองก่อนจะหมดประจำเดือนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับ หรือคุณผู้ชายเนี่ยอายุเริ่มมากขึ้นเนี่ยนะคะ ก็จะนอนหลับได้น้อยลงชั่วโมงการนอนลดลง พวกนี้เนี่ยมักจะมีอาการร่วมกับการเหนื่อยล้าไม่สดชื่น อารมณ์หงุดหงิด รวมถึงเรื่องของการตื่นตัวของสุขภาพเพศเนี่ยลดน้อยลง พวกนี้เนี่ยเป็นภาวะที่บ่งบอกระดับฮอร์โมนของเราเนี่ยมันเริ่มน้อยลงไปนะคะ ในคุณผู้หญิงเนี่ยจะมีอาการพวกร้อนวูบวาบ มีอาการเหงื่อออกกลางคืน ผิวแห้ง ช่องคลอดแห้ง ปัสสาวะเล็ด ถ้ามีอาการเหล่านี้ที่เรานอนหลับไม่ดีเนี่ยอาจจะมาจากภาวะขาดฮอร์โมนเพศ เราสามารถทดแทนฮอร์โมนเพศเข้าไปในร่างกายได้นะ ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิง ปัจจุบันมีทั้งการฉีด การทา แล้วก็การกิน มันก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเรานอนหลับได้ดีมากยิ่งขึ้น ประเด็นถัดไปนะคะ ก็คือประเด็นที่ส อง ระดับของฮอร์โมนความเครียดมากเกินไป เวลาที่ร่างกายมีความเครียดสังเกตเลยเราก็จะนอนไม่หลับกระสับกระส่ายคิดฟุ้งอยู่ตลอดเวลายานอนหลับแรงๆก็ยังกดไม่อยู่นะถ้าเรามีความเครียดสะสมเพราะฉะนั้นเราต้องลดความเครียดให้กับคนไข้เราต้องพยายามดูแลสภาวะทางจิตใจด้วยแล้วก็สภาวะทางร่างกายด้วยเวลาที่เราเครียดมากๆจะทำให้ร่างเกิดการสร้างฮอร์โมนบางกลุ่มเนี่ยมากเกินไปแล้วทำให้เราสะดุ้งตื่นกลางดึกเรียกว่า cortisol peak นั่นเองเพราะฉะนั้นเราต้องลดความเครียดให้กับคนไข้ก็มีกลุ่มวิตามินนะคะกลุ่มยาต่างๆการออกกำลังกายเบาๆช่วยทำให้ความเครียดของคนไข้น้อยลงรวมถึงอารมณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นก็ช่วยได้ค่ะข้อที่สามนะคะก็คือการอักเสบเรื้อรังนั่นเองนะอักเสบเรื้อรังเนี่ยปัจจุบันมีได้บ่อยมากๆแล้วมีในหลายคนมากเพราะว่าอากาศก็ไม่ดีอาหารการกินก็ไม่ดีภาวะความเครียดก็สูงอีกส่งผลทำให้มีการอักเสบเรื้อรังในร่างกายมากเกินไปค่ะโดยเฉพาะคนที่มีโรคเรื้อรังอยู่แล้วเนี่ยความดันเบาหวานไขมันยูริกสูงกลุ่มเหล่านี้บอกเลยการอักเสบเรื้อรังในร่างกายเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องมาลดการอักเสบของร่างกายอาจจะมีการเสริมพวกกลุ่มโอเมก้าต่างๆตัวสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆมีตัวดริปต่างๆที่จะช่วยลดการอักเสบเรื้อรังก็จะทำให้การนอนหลับดีมากขึ้นเวลาที่ร่างกายมีการอักเสบเรื้อรังเนี่ยร่างกายจะสร้างซีโรโทนินได้น้อยลงนั่นเองและสร้างฮอร์โมนในหมวดช่วยนอนได้ลดน้อยลงค่ะและข้อสุดท้ายก็คือข้อสี่นั่นเองนะคะก็คือจุลินทรีย์ดีในลำไส้น้อยเกินไปเนื่องจากอาหารเนี่ยมันเป็นอาหาร processed food เยอะที่เป็น junk food เยอะนะคะมันก็เลยทำให้จุลินทรีย์ดีมันลดน้อยลงไปค่อนข้างมากเราเติมโปรไบโอติกเข้าไปพรีไบโอติกเข้าไปนะจะเป็นการปรับสมดุลลำไส้นะและจุลินทรีย์ดีจะมีการหลั่งซีโรโทนินและก็สารก่อให้เกิดการผ่อนคลายและความสุขออกมาก็จะช่วยให้นอนหลับได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาสี่อย่างตามที่หมอบอกเรามาหาสาเหตุมาแก้ปัญหาการนอนให้ตรงจุดโดยที่เราไม่ต้องพึ่งยานอนหลับและหลายๆคนที่ตอนนี้ฟังอยู่นะแล้วอยากจะดูแลร่างกายอยากหลับดีขึ้นนะหมอมีทริคมาแนะนำเบื้องต้นหนึ่งก็คือนอนให้ไวสี่ทุ่มเนี่ยจริงๆเป็นเวลาดีที่สุดที่เราควรเริ่มนอนแล้วเพราะมันจะมีการหลั่ง growth hormone ต่างๆออกมาแล้วทำให้เราหลับดีก่อนนอนอย่ากินของหวานเพราะว่าเมื่อเรากินของหวาน growth hormone มันไม่ออกมาการหลับลึกเนี่ยจะน้อยสองเลยก็คือสภาพของห้องนอนแนะนำให้มืดสนิทอุณหภูมิความเย็นเนี่ยดีเพียงพอก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถหลับลึกขึ้นหลับสบายขึ้นได้สามคือเมื่อตื่นขึ้นมาตอนเช้าแนะนำให้ไปโดนแดดบ้างการที่เราไปเจอแดดเป็นการเพิ่มระดับวิตามินดีได้บ้างและเป็นการช่วยทำให้นาฬิกาชีวิตของเรารู้กลางวันกลางคืนก็จะทำให้การนอนดีขึ้นการผ่อนคลายอาจจะมีการเปิดเสียงเพลงก็จะช่วยทำให้หลับได้ดีรวมถึงคนที่มีปัญหาเนี่ยอาจจะเติมพวกกลุ่มแมกนีเซียมกลุ่มพวกวิตามินในการช่วยนอนก็มีหลากหลายตัวมากๆที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถหลับได้ดีมากขึ้นค่ะปัญหานอนไม่หลับอย่าไปทนและอย่าเพิ่งไปใช้ยานอนหลับมาปรับสมดุลฮอร์โมนมาลดปัจจัยต่างๆเราสามารถนอนได้ดีและมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นได้ค่ะและเวลาที่เรานอนได้ดีนะคะคุณภาพชีวิตเราก็จะดีตามมาค่ะ
สนับสนุนโดยไครโอคลินิก by ดรนก ศูนย์ชะลอวัยปรับฮอร์โมน ฟื้นฟูสุขภาพเพศ ครบวงจร สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดกิจกรรมร่วมแบ่งปันน้ำใจช่วยภัยพิบัติณลานหน้าตึกมหิดลสภาสังคมสงเคราะห์นำโดยร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชประธานสภาสังคมสงเคราะห์และประธานมูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนสมาคมคนพิการผู้ค้าสลากแห่งประเทศไทยมูลนิธิส่งเสริมช่วยผู้ด้อยโอกาสและคนพิการจัดถุงยังชีพมอบอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยทั้งนี้สภาสังคมสงเคราะห์ยังเป็นศูนย์กลางประสานงานให้ความช่วยเหลือในการจัดถุงยังชีพซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทุกภาคส่วนอีกด้วยในโอกาสนี้ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมบริจาคอาหารน้ำดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อจัดถุงยังชีพช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยโดยบริจาคได้ที่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยสี่แยกตึกชัยถนนราชวิถีแขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพหรือบริจาคเงินได้ที่บัญชีสภาสังคมสงเคราะห์ธนาคารกรุงเทพสาขาอุรุพงศ์
สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับหรือ อาร์ ซี เอส เอ Drone โดยอาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูล นายกสมาคมเข้ารับเกียรติบัตรขอบคุณ ในโอกาสที่ส่งนักวิจัยนักประดิษฐ์ไทย เข้าร่วมนำเสนอผลงานวิจัยนวัตกรรมและผลิตภัณฑ์ จัดขึ้นที่อาคารไทยพาวิลเลียน ในงาน เอ็กซ์โป สองพันยี่สิบห้า โอซาก้าคันไซ ประเทศญี่ปุ่น โดยมีดอกเตอร์วิภารัตน์ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช ตลอดจนผู้บริหาร ผู้ทรงคุณวุฒิวช และคณะนักวิจัยนักประดิษฐ์ที่เข้าร่วมนำเสนอผลงานร่วมเป็นเกียรติ
มาครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับความชื่นชมจากประชาชนชาวญี่ปุ่นและชาวต่างชาติหลายๆประเทศที่เข้ามา ซึ่งบูธเหล่านี้อาจจะมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องของบูธ pavilion ของไทยเรา จริงๆแล้วเรานำมาเพื่อสร้างความสุขนะครับให้มีความสุขทางด้านสุขภาพจิตที่ดีนะครับจุดนี้เป็นเหตุทำให้เรามี ผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมตั้งแต่เด็กจนถึง ผู้ใหญ่นะครับเรียกว่าตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุ
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศุภชัย ปทุมนากุล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้กล่าวแสดงความขอบคุณสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ที่ให้ความสำคัญและสนับสนุนการผลักดันผลงานการวิจัย และนวัตกรรมของประเทศให้เป็นที่ประจักษ์ จนทำให้ผลงานการวิจัยและนวัตกรรมของไทย ก้าวสู่เวทีโลกอย่างภาคภูมิ
งานจะเกิดขึ้นอีก ห้า ปีข้างหน้า เราก็คือหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ บูธ pavilion ของไทยเราเนี่ย ผู้คนเข้ามาให้ความสนใจของเราเยอะพอสมควร ผมมั่นใจว่าสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองครับก็คงเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จะอยู่ในบูธ pavilion ไทยในการจัดงานเอ็กซ์โปครั้งต่อไปครับ
ซึ่งการนำเสนอผลงานครั้งนี้สะท้อนศักยภาพของประเทศในหลายมิติ ทั้งด้านสุขภาพ เทคโนโลยี ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ตลอดจนศิลปวัฒนธรรมไทย
ไม่ว่าชีวิตคุณกำลังจมอยู่กับอะไร
จมกับหนี้นอกระบบ
จมกับภาระที่หนักอึ้ง
จมกับธุรกิจที่ต้องสะดุด
เพราะฉันนั้นเธอมาตั้งนานไม่ได้รู้จักแค่เมื่อวาน You can do it, you can do it, you can do it ไม่ไหวก็แค่
ให้คุณได้หายใจอีกครั้งด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เราเป็นคนมอบ เป็นคนรับ และเป็นคนที่ส่งต่อความสุข ความสุขเล็กๆ สุขที่ได้ฝัน สุขที่ได้แบ่งปัน
จุดเริ่มต้นของรางวัลที่ยิ่งใหญ่และแรงบันดาลใจของผู้ให้เกิดจากความสุขของการเป็นผู้รับเพราะการส่งต่อความสุขสร้างสังคมที่มีความสุขสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนับสนุนและสานต่อการเป็นผู้ให้เพื่อสังคม
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
ให้คุณได้หายใจอีกครั้งด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ให้การสนับสนุนโครงการท่องเที่ยวไทยไปกับเยาวชนพิเศษสู่มัคคุเทศก์น้อยซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการผลักดันแนวคิดการท่องเที่ยวเพื่อทุกคนหรือ Inclusive Tourism ที่เปิดโอกาสให้ผู้พิการและเยาวชนผู้ด้อยโอกาสเข้ามามีบทบาทในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าการสนับสนุนโครงการนี้เป็นการสอดคล้องกับพันธกิจด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและกลยุทธ์การสร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยที่ครอบคลุมและเป็น Inclusive Tourism ซึ่งโครงการนี้ช่วยสร้างโอกาสให้เด็กพิการและเยาวชนผู้ด้อยโอกาสเข้ามามีบทบาทในห่วงโซ่การท่องเที่ยวไทยไม่เพียงแต่เป็นการมอบอาชีพและรายได้แต่ยังสร้างเกียรติภูมิให้กับผู้เข้าร่วมอีกทั้งสะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่เปิดโอกาสให้ทุกคนซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ที่ดีต่อประเทศไทยในระดับสากลการสนับสนุนโครงการนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องสังคมแต่ยังเป็นการลงทุนด้านภาพลักษณ์และความยั่งยืนของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยในระยะยาวผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังกล่าวเพิ่มเติมว่าจากรายงานขององค์การการท่องเที่ยวโลกตลาดการท่องเที่ยวที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคนมีมูลค่าประมาณ แปด ล้านล้านบาทต่อปีทั่วโลกและมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษเช่นนักท่องเที่ยวพิการผู้สูงอายุหรือครอบครัวที่มีสมาชิกต้องการบริการเฉพาะทางมีความต้องการใช้บริการด้านการท่องเที่ยวที่สามารถเข้าถึงได้และมีคุณภาพสูง ซึ่งนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้มักมีศักยภาพในการใช้จ่ายและมีกำลังซื้อมาก การพัฒนามัคคุเทศก์น้อยที่เป็นเด็กพิเศษ จึงถือเป็นการสร้างบุคลากรเพื่อรองรับตลาดนักท่องเที่ยวคุณภาพ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากประเทศที่ให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวแบบเปิดกว้าง และรองรับทุกคนอย่างเท่าเทียม ซึ่งข้อมูลทางสถิติยืนยันว่าการลงทุนในบุคลากรเฉพาะทางด้านนี้ สามารถสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจในระยะยาว เพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยว และสร้างความแตกต่างทางการแข่งขันให้กับประเทศไทย ในด้านการดำเนินงานทางโครงการจะมีการคัดเลือกเด็กพิเศษที่มีศักยภาพ และความสนใจด้านการท่องเที่ยวเข้าร่วมการอบรม ทางด้านความรู้ การบริการ และทักษะการสื่อสารเฉพาะทาง อาทิ การจัดกิจกรรม Blind Culture Walk สำหรับผู้พิการทางสายตา และ Deaf Storytelling สำหรับผู้พิการทางการได้ยิน พร้อมเปิดโอกาสให้ทดลองปฏิบัติจริง เพื่อสร้างประสบการณ์และความมั่นใจ ซึ่งมุ่งเน้นให้กลุ่มเด็กพิเศษเหล่านี้สามารถมีส่วนร่วมในการถ่ายทอดวัฒนธรรมท้องถิ่น และเรื่องราวของชุมชนอย่างมีคุณค่า และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประสบการณ์การท่องเที่ยวไทย พร้อมจัดอบรมด้านความรู้ด้านการท่องเที่ยว การให้บริการลูกค้า และทักษะสื่อสารเฉพาะทาง เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กพิการได้มีประสบการณ์จริง เป็นการสร้างทักษะเสริมความมั่นใจ และพัฒนาศักยภาพในการให้บริการนักท่องเที่ยวอย่างมีคุณภาพโดยผลลัพธ์ที่โครงการมุ่งหวังในสามมิติหลักคือด้านสังคม สามารถมอบอาชีพและรายได้ให้เด็กและเยาวชนที่เป็นเด็กพิเศษ ด้านเศรษฐกิจมีการสร้างฐานบุคลากรมัคคุเทศก์เฉพาะทาง และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ สร้างความแตกต่างเชิงการแข่งขันในตลาดท่องเที่ยว และด้านภาพลักษณ์ที่สะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยเป็นประเทศแห่งมิตรไมตรีและโอกาสที่เท่าเทียมโครงการท่องเที่ยวไทยไปกับเยาวชนพิเศษสู่มัคคุเทศก์น้อย จึงไม่เพียงแต่เป็นการมอบโอกาส แต่ยังเป็นการสร้างความภาคภูมิใจและสะท้อนวิสัยทัศน์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิด Thailand for All ประเทศไทยเพื่อทุกคน
ท่านผู้ชมเจ้าขาที่ห้องแกรนด์ไดมอนด์บอลรูมเมืองทองธานีได้มีพิธีมอบรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดีโดยท่านอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีมอบรางวัลต่างๆให้แก่อบต.เทศบาลและอบจ.ที่ได้รับรางวัลกันในแต่ละสาขาจำนวน ห้าสิบสอง รางวัลจากทั่วประเทศที่สร้างประโยชน์ให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างชัดเจนทางองค์การบริหารส่วนตำบลป่าสะแก อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีก็เข้ามารับเป็นปีที่สอง
รางวัลที่หนึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลป่าสะแกอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
จังหวัดสุพรรณบุรีครับได้รางวัลที่หนึ่ง สองปีซ้อนครับ
วันนี้จะเห็นว่าสถาบันพระปกเกล้าสิ่งที่สำคัญนะเราถ้าเพื่อนทำแล้วมีผลสำลิดเรามาร่วมแสดงความยินดี
ใช่ครับในนามของครม ยี่สิบสี่สถาบันพระปกเกล้า
เป็นงานที่ยิ่งใหญ่และเป็นสิ่งที่ทำให้ท้องถิ่นเนี่ยเขาเขามีกำลังใจในการที่เขาจะไปพัฒนา
อบตไทยสามัคคีจังหวัดนครราชสีมาครับปีนี้เขาได้รับรางวัลที่สาม
การบริหารจัดการเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในชุมชนของเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทย
เป็นนวัตกรรมท้องถิ่นในการยกระดับคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนผ่านการพัฒนาพื้นที่สาธารณะก็คือสวนสาธารณะหนองกระทิงที่ลำปาง
ก็ขอชื่นชมค่ะที่ได้ทำโครงการดีๆกับท้องถิ่นไปถ่ายทอดให้กับท้องถิ่นอื่นๆ
อ๋อได้รางวัลดีเลิศลำดับที่สองนะครับต่อไปเราจะขยายเพิ่มขึ้นอีกซึ่งเป็นโครงการที่เรียกว่าแก่นเก๋าโก้เก๋เก้ากิ่ง
ไข่มุกเมืองน้ำดำกาฬสินธุ์ค่ะมีผ้าไหมแพรวามีกุ้งกาฬสินธุ์
และปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เราขยับมาในรุ่นโดดเด่น แล้วก็ได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งในการได้รางวัลที่หนึ่งซึ่งสิ่งต่างๆที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลป่าสะแกและทีมงานที่อยู่ในที่นี้ได้ช่วยกันจัดการบริบทชุมชนของเรานั้นเป็นที่มาของความสำเร็จ
เราคืออบตป่าสะแก เย้
ท่านผู้ชมเจ้าขาที่วัดเขารังเสืออำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีได้จัดงานทำบุญเลี้ยงพระเพล เกือบร้อยรูปลูกศิษย์ลูกหามาร่วมกันออกโรงทานกันอย่างมากมาย เพื่อให้ทุกท่านที่มาร่วมงานอิ่มปากอิ่มท้องอิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญ และก็อุทิศถวายแด่พระครูปฏิปฏิโปหรือว่าหลวงปู่ชอบอดีตเจ้าอาวาสที่เป็นครูบาอาจารย์ถึงท่านจะมรณภาพไปนานถึงยี่สิบกว่าปีแต่ความเมตตาและคุณงามความดีจะจารึกแบบนี้ตลอดไปเจ้าค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเจ้าขาในงานนี้มีการทอดพระป่าเพื่อนำเงินไปทำสาธารณประโยชน์เลี้ยงพระเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เกือบร้อยรูปสวดมาติกาบังตระกูลแด่หลวงปู่ชอบปฏิโป อดีตเจ้าอาวาส และทางเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันยังมอบของที่ระลึกให้แก่ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญโดยอุทิศถวายให้แก่หลวงปู่มีการออกโรงทานเลี้ยงอาหารนานาชนิดทั้งข้าวหวานเครื่องดื่มแก่ผู้มาร่วมงานฟรีตลอดงานเจ้าค่ะ
ไม่ว่าชีวิตคุณกำลังจมอยู่กับอะไร
จมกับหนี้นอกระบบ
จมกับภาระที่หนักอึ้ง
จมกับธุรกิจที่ต้องสะดุด
เพราะฉันนั้นเธอมาตั้งนานไม่ได้รู้จักแค่เมื่อวาน You can do it, you can do it, you can do it ไม่ไหวก็แค่
ให้คุณได้หายใจอีกครั้งด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เงินเก็บก็มีแล้ว อยากมีบ้านสักหลังให้แม่จัง
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
ของขวัญให้แม่นะคะ
เก่งมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึงหก
ให้คุณได้หายใจอีกครั้งด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
สนับสนุนโดย บริษัทช่อระดาคอฟฟี่ จำหน่ายแฟรนไชส์กาแฟสด และเมล็ดกาแฟสด พร้อมอุปกรณ์ชากาแฟทุกชนิด ต้องการเปิดร้านกาแฟสดต้องช่อระดาคอฟฟี่ หอมเข้มโดนใจ สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า สอง สี่ เจ็ด
สวัสดีครับ วันนี้บริษัทช่อระดาคอฟฟี่นะครับ มีข่าวดีมาบอกสำหรับท่านใดสนใจอยากจะเรียนชงกาแฟ เราเปิดคอร์สสอนชงกาแฟสดทุกเมนู เมนูชาทุกเมนูแถมด้วยอิตาเลียนโซดาทุกเมนูเช่นกัน ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วประมาณ สี่สิบ เมนูด้วยกันนะครับ สนใจนะฮะมาเรียนกันได้ที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่นะครับ ในราคาที่พิเศษมากๆเลยนะครับอ่ะแต่ตอนนี้ผมมีสูตรชงกาแฟคาปูชิโน่เย็นนะฮะ อันนี้ฟรีเลยนะครับ ดูซิว่าสูตรนี้คาปูชิโน่เย็นชงอย่างไรไปดูกันนะฮะ และช่วงหน้าผมจะมาแจ้งราคาว่าคอร์สเรียนชงกาแฟสดกับช่อระดาคอฟฟี่ที่ว่าพิเศษมากๆเลยนะครับ ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวช่วงหน้าผมมาแจ้งนะครับอ่ะไปชมกันเลยครับ
ค่ะอ่าเป็นสูตรคาปูชิโน่นะคะ เราจะใช้กาแฟอาราบิก้านะคะสองช็อตนะคะ แล้วก็สกัดน้ำกาแฟออกมานะคะสองออนค่ะ จากนั้นเราจะมาผสมส่วนผสมนะคะ จะมีนมข้น นมปรุงแต่งแล้วก็นมสดค่ะ นมข้น สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ค่ะ แล้วก็นมปรุงแต่ง สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ นมสด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีฟองนมด้านบนนะคะ คาปูชิโน่นะคะ เทฟองนมลงด้านบนได้เลยนะคะ น่าทานมากๆเลย เสร็จแล้วนะคะ เมนูคาปูชิโน่นะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เมนูนี้ก็เข้มหอมแล้วก็มีความนุ่มนะคะ ลองไปทำกันดูได้นะคะ
จดกันทันไหมครับกับสูตรนี้คาปูชิโน่เย็นนะครับแต่ถ้าเกิดจดไม่ทันนะครับง่ายนิดเดียวมาเรียนได้ที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่ คอร์สทั้งหมดเลยนะครับอย่างที่ผมพูดไว้ตอนต้นรายการนะฮะสี่สิบเมนูด้วยกันเรียนทั้งวันเลยพร้อมอาหารหนึ่งมื้อนะฮะราคาอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นรับจำนวนจำกัดนะฮะคอร์สละห้าท่านเท่านั้นไม่รับเยอะนะฮะห้าท่านเท่านั้นเป็น Exclusive เลยนะครับ add ไลน์มาถามก็ได้หรือว่าโทรศัพท์มาสอบถามก็ได้นะครับจะเรียนวันเสาร์นะฮะดูซิว่าจะเป็นเสาร์ไหนนะฮะเข้ามาสอบถามก็ได้ จะเรียนไว้เพื่อเปิดร้านชงกาแฟหรือว่าเรียนแบบเอาไว้ชงดื่มเองที่บ้านก็ได้เหมือนกันนะเป็นความรู้ดูซิว่าสูตรชงกาแฟแต่ละสูตรเนี่ยมันชงยังไงนะสูตรชาร้อนชาเย็นนะฮะเมนูชามากมายเขาชงยังยังไงนะฮะแล้วก็อิตาเลียนโซดาชงยังไงนะฮะ สี่สิบเมนูเดี๋ยวจะมาเฉลยเลยนะฮะและท่านใดที่สนใจอยากจะเปิดร้านกาแฟแบบครบชุดเลยนะฮะเรามีทั้งเครื่องชงกาแฟเครื่องบดเมล็ดกาแฟอุปกรณ์ชงกาแฟวัตถุดิบต่างๆครบครันพร้อมเปิดร้านกาแฟสดได้เลยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านต้องการเฉพาะเครื่องชงกาแฟอย่างเดียวจะเป็นเครื่องชงกาแฟหัวเดียวสองหัวหรือว่าเครื่องบดเมล็ดกาแฟนะครับที่นี่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่จำหน่ายครบวงจรเลยนะครับยังไงก็โทรศัพท์หรือว่า add ไลน์มาที่เพจมาสอบถามกันได้นะครับว่าสนใจชุดไหนต้องการเปิดกาแฟสดหรือว่าต้องการเปิดกาแฟโบราณชานมไข่มุกนมหมีปั่นอิตาเลียนโซดาขนมโตเกียวขนมวอฟเฟิลนะฮะต้องการแบบมี kiosk ด้วยไม่มี kiosk ก็ได้แบบรถเข็นเราก็มีหลากหลายมากที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่ยังไงก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามก็ได้นะครับเรายินดีให้คำปรึกษากับท่านไม่ซื้อไม่เป็นไรแค่โทรศัพท์เข้ามาสอบถามก่อนพร้อมเมื่อไหร่ก็มาเรียนกันได้นะครับที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่หรือไม่สะดวกมาเรียนจะให้เราไปสอนที่บ้านของท่านก็ได้หรือไม่จะ เรียนออนไลน์สะดวกสบายทุกวันนี้นะฮะเรียนออนไลน์เสร็จปุ๊บเราก็ส่งของตามไปวันรุ่งขึ้นได้รับของทันทีเลยท่านก็เปิดร้านได้ทันทีเลยนะครับสนใจก็อย่างที่บอกสอบถามก็ได้นะครับที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่วันนี้ผมพัดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
น้องสาวเมืองนนท์ลูกคนทำสวน
สวยจริงเนื้อนวลแล้วน้องทำสวนอะไร
สวนพริกสวนผักปลูกฟักปลูกแฟงแตงไทย
แล้วขายยังไงราคาแพงไหมคนดี
ไม่แพงหรอกนะ ราคาแบบเป็นกันเอง
เหมาสักร้อยเข่งจะมีขายให้ไหมนี่
มีทุกขนาดคะน้าผักกาดผักชีปลอดสารเคมีของดีไม่อันตราย
อยากเหมายกเข่งพร้อมๆกับเจ้าของตกลงไหมน้องจะคิดราคาเท่าไหร่
ลองถามคุณแม่สิแกจะว่ายังไง จะเหมาน้องไปเพื่ออะไรกันเนาะ
น้องสาวเมืองนนท์พี่คนปทุมธานี ขอเหมาคนดีพร้อมผักที่มีไม่ต่อ
แม่พ่อยกให้ก็เชิญเหมาไปเลยเนาะ
ถ้างั้นจงรอรอขันหมากพี่มา อยากเหมายกเข่งพร้อมๆกับเจ้าของตกลงไหมน้องจะคิดราคาเท่าไหร่
ลองถามคุณแม่สิแกจะว่ายังไง จะเหมาน้องไปเพื่ออะไรกันเนาะ
น้องสาวเมืองนนท์พี่คนปทุมธานี ขอเหมาคนดีพร้อมผักที่มีไม่ต่อ
แม่พ่อยกให้ ก็เชิญเมาไปเลยน้อง
ถ้างั้นจงรอ รอขันหมากพี่มา
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสิ่งที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจค่ะ แล้วก็สำหรับในช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่ายังคงระมัดระวังในเรื่องของน้ำฝนที่ยังมากันอยู่นะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจสำหรับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมกันด้วยนะคะ วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีค่ะ ช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาทางททบห้ากับร้อยเรื่องราววาไรตี้วันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ